สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินนี่ หมกฮวยไข่พี่น้อง ตำแจ่วโอ้สวดถ้วย จำแล้วก็ เบิ่งเข้ากันนึงเองจ้าหอมๆมื้อนี้นั่ง แหวนเพชรนั่งส้มว่าเขาขึ้นนิ่มดีแท้ว่าซั่น มาเบิ่ง หมกฮวยไข่
ภูมิใจ
ภูมิใจสุเทียนหนึ่งแต่ติดมือดาตะกู มาเบิ่งพี่น้องถามแทม เจ้าบ่ต้องแปลกใจเด้อมื้อนี้ข่อยไปปลูกเข้ามาปลูกอยู่ว่าหั่นนี่ เพราะมันขึ้นเร็วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ อุ้ยมันเจ้าเบิ่งดูล่ะตาแซ่บอยู่บ่ มื้อนี้ผักบ่หลายเด้อมากับบักเขือบักลิ้นฟ้าจักหน่อย ส่ำนี้ล่ะข่อยบ่เน้นผักดอกข่อยสิเน้นแบบ ห้วยไข่นี่แหละเบิ่งดูล่ะ พวกใหญ่ๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ข้างใน
ลูกโดดย่านเต้าอันข่อยบ่โดดดีโดดีดง ห้วยไข่ดูล่ะมีหอนน้ำสดโอ้ยข่อยมักขนาด เอาแม่สิทายกับฟ้าวทายเด้อหิวข้าวเด้อนี่ ทรงนี่คืออยู่บ่ล่ะพี่น้อง
คือหยัง
คือโจร
หยิบก่อนเด้อ เอา
มาจ้ะพี่น้องจับๆมันกันคือเก่าจ้ะ หมกได้ทั้งมีน้ำสด อุ้ยเธอแซ่บคัก
เนาะ
มาชิมเบิ่ง
เอาช้อนมาชิมนะน้ำมันใช่ไหมแซ่บ
แม่น ขันน้ำแซ่บตอนบ่เหลือ โอ้ฮ้อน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 
นัว
เพิ่งตรงจากปรุงจากเตามากอ่ะ ไข่เข้ามันด้วยบล
ไข่ที่ยังไม่เป็นไข่
ไข่อยู่ในท้อง
ไข่ที่ยังไม่เป็นไข่
จกออกมากินก่อน ครับ แจ่วกันนัวๆเลยจ้ะพี่น้อง ข่อยบ่อนข่อยบ่จำดอกข่อยคุยเอาเพราะว่าหยังสิเอาพริกอ่อน วันอาทิตย์สีแดงจ้า หมกห้วยไข่ ใส่เครื่องในไก่ ก็ตอนเนี้ยแหละทั้งหอน ไข่เจียวอันนี้ก็ไข่เจียว แหวนเพชรกินบ่เบิด เสียดาย ว้าเขาสิเบิดกล้องอะพี่น้อง หอมๆเลย ไปตลาดมาเมื่อเช้า อยากถ่ายเบิ่งเหลือกแต่ว่าโอ้ยคนหลายจนสิเหยียบเล็บโคกันเอาเลย ถ่ายบ่ได้ โอ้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  เฮ็ดแห้งบ่ได้หนวดเลยสิหลุด เพิ่งไปปลูกมา ปลูกแพงเลย
เป็นอะไรมานี่สิ
เมนูนี่จมอยากกิน แหวนเพชรจัดให้เลย เมื่อเช้างัดกันไปตลาดตั้งแต่เช้า บุกไปตลาดหน้ากะดีดังขึ้นมาเลยเนี่ย จับ ขมอำลำ พี่น้องอะไรยังกินเนาะ ทางที่ได้หมกไข่เด้อจ้า มีหนังมีหยังนำทัวซื้อมาถุงละ50บ่แพงหรอกพี่น้อง แซ่บ คุยแจ่ว มันนี่เฮ็ดเองทุกอย่าง สวยงาม แซ่บคัก มันไข่ มันยังไงไปเลย แจ่วคุยเอา ลองจำ มันผสมพริกผสมขิง นอกจากไข่แล้วก็สิมี ไส้ ไม่กลิ่นไม่ตับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ปฏิเฮ็ด มาหน่อยก็เจาะ ผัดได้ตั้งสี่หมก ผมอยาก ทั้งพริกโดดทั้งจำเจียว จัดไป เจียวแซ่บ ก็บอกเกลือปะกรอบ ว่าจะไม่เจียว กินกับยังกันแล้ว คันบ่ขามันก่อนนี่ไก่ตัวนี้จะตกลูกหลายตัวไว้ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิมี เมนูของเปรี้ยว เอามากินยั่วๆ จำแจ่วใส่กุยหมกใส่ว่าตัวสุดยอดแต่ว่า ขมอำลำเพื่อเรา ขมหวาน ยำไปแล้วพอแน่มันหวาน แต่ว่า แนะนำจะไปกินกับพริก ก็กินกับพริกนี่คูณไป2 เท่า3 เท่าเลย บ่เชื่อนี่เม่นมาถามแหวนเพชรได้ เมื่อนั้นนั่งน้ำตาแตกน้ำตาแตน น้ำนัวเลยครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เผ็ด กินหอนๆเผ็ดๆเหงื่อกำลังออกแล้ว
แซ่บบ่ค่ะ
ครับ แซ่บหลาย ไปพี่น้องครับสุดท้ายก่อนจากกันจับมือ แซ่บหมกไข่แล้วเอา ถอดไข่มาลืม หมดไปมุกนึง จ้าพี่น้องสำหรับ หมกฮวยไข่ แซ่บๆคือเก่าละจ้ามื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า <coughs> โอ้ยมันบ่สิ้นเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มาแม่